สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิก FC พี่น้องทั่วทิศทั่วไทย พี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ พี่น้องชาวไทยทั่วทุกมุมโลกที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้หวยลาวพัฒนาเด็ดๆก็ลงไปเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับสรุปไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาติดตามดูแนวทางหวยฮานอยเด็ดๆวันนี้นะครับหวยฮานอยเด็ดๆวันนี้นะครับ เป็นฮานอยรวมสูตรนะครับ เป็นฮานอยรวม นะครับ เริ่มมาตั้งแต่ ฮานอยกาชาดฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP และปิดท้ายด้วยฮานอย กาชาดนะครับ มาติดตามดูแนวทางเลยนะครับ เพราะว่า สูตรนี้นะครับพ่อครูได้ทำทิ้งไว้ เรื่อยๆมานะครับ ปรากฏว่าเข้าดี พอใช้ได้อยู่นะครับ ก็เลยวันนี้มีเวลาว่างก็เลย นำมาลงข้อมูลให้ทุกท่าน ได้รับชมข้อมูลดังนี้นะครับ วันนี้ จะวางชุดแรกสูตรแรกนะครับ เป็นสูตรฮานอยรวมมิตรก่อนนะครับฮานอยรวมมิตรโดยจะมีการเน้น ที่ตัวเลขนะครับ โดยพ่อครูจะวางเน้นที่ตัวเลข ในแต่ละตัวแต่ละ รอบนะครับ ในแต่ละรอบแต่ละรอบจะเน้นให้เป็นตัวตัวเป็นชุดๆเป็นคู่ๆไปนะครับ ส่วนจะเข้าหรือไม่เข้านั้นเราก็มารอลุ้นกันดูนะครับว่า หลังจากที่ ไม่ได้ทำมาเป็นเวลานานนะครับ แต่ก็ได้ทำ ทดลองสูตรไว้อยู่เรื่อยๆนะครับ มาดูกันว่า วันนี้เอาจริงมันจะเป็นเช่นไรนะครับ จะเข้าหรือไม่เข้าเราก็มาติดตามดูแนวทางกันต่อไปเลยนะครับ โดย ชุด แรกนี้10คู่ชุดนะครับ10คู่ชุดชุดแรกนี้จะวาง ไปใน ตำแหน่งเดียวเลยนะครับ จากนั้นก็จะเน้นให้ในแต่ละรอบแต่ละรอบให้ดังต่อไปนี้นะครับ วางชุดแรกก็จะมี ชุดแรกก็จะเป็นที่1 2 1 3 15นะครับ มารอลุ้นดูว่าบทที่วันนี้เอาจริงมันจะมาหรือไม่มานะครับ เท่าที่ทำไว้ ทดลองสูตรมาเป็นระยะเวลานานนะครับแต่ก็ไม่มีเวลาทำลงช่องสักทีนะครับวันนี้ พ่อครูได้ขยับ มาอยู่ในจุดเป็น ประชาสัมพันธ์นะครับก็วันนี้มีเวลาว่างช่วงพนักงานหยุด ตอนพักเที่ยงนะครับ ก็เลยแอบแวะแวบเข้ามา ทำอยู่ในมุมอับมุม ซ่อนแอบนะครับ มาดูว่าบทวันนี้เราเอาจริงมันจะมาหรือไม่มาก็จะได้ทราบกันในวันนี้นะครับ นี่คือ ชุดแรกนะครับชุดแรก วางไว้ดังนี้นะครับมาดูชุดที่2จะเป็นตัวเลข35 23วันนี้ อาจจะมาตัวเลขเบิ้ลหรือ อาจจะมาตัวเลขพี่เลขพี่น้อง นะครับเพราะว่าดูตามสูตรแล้วนะครับ ดูตามสูตรแล้วมันมาในแนวทางนั้นนะครับ แต่ไม่ทราบว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับเพราะว่า วันนี้เอาจริงไม่ทราบว่ามันจะมาหรือไม่มาเราก็มา รอลุ้นอย่างเดียวนะครับ บทที่เราเอาจริงมันจะขายหน้าหรือว่าจะ ทำให้ หน้าใหญ่ได้นะครับ นี่คือฮานอยชุดรวมมิตรนะครับรวมมิตรจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ รวมมิตรในทั้งหมด6รอบนะครับ รวมมิตร6รอบนะครับ จะวางไว้ที่ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพ่อครูจะวาง เป็นคู่ชุดเด่นให้นะครับเดี๋ยว ขอตีกรอบ สักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับหวยลาวพัฒนาวันนี้มีลุ้นมากนะครับมีลุ้น พ่อครูบอกได้เลยว่าวันนี้มีลุ้น อย่างมากเลยนะครับดีไม่ดีอาจจะเข้า3ตัวนะครับ ท่านใดมีเวลาว่างก็เข้าไปดูที่แนวทางหวยลาวพัฒนาได้นะครับ มาดูฮานอยแรกนะครับฮานอยแรก เริ่มตั้งแต่เวลา 16:30 น.นะครับหรือ 4:30 น.นะครับจะทราบผลทันทีก็คือหวย ฮานอยกาชาดก่อนนะครับ ฮานอยกาชาด รอบต่อมาก็จะเป็นฮานอย เฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจก็ออกเวลาเดียวกันกับกาชาดนะครับ เฉพาะกิจ ออกในเวลาบ่าย 4:30 น.นะครับ ต่อมาก็จะเป็น หวยฮานอย พิเศษนะครับ พิเศษนี้ก็จะออกในเวลา บ่าย 5:30 น.นะครับหรือ เวลา 17:30 น.นะครับจะทราบผลนะครับ กาชาดเฉพาะกิจพิเศษนะครับ กาชาดเฉพาะกิจพิเศษ ฮานอยกาชาดจะวางเลขวิ่งนะครับกาชาดวิ่ง ตัววิ่งหรือรูดนะครับ วิ่งรูดที่ ฮานอยกาชาดจะให้วิ่งรูดที่ 5นะครับ วิ่งรูดที่5นะครับ จับคู่ชุดเน้นให้ก็จะมีที่ จะวางคู่ให้อยู่ที่51 56 16นะครับ กาชาด วางไว้3คู่ชุดนะครับ โดยให้เน้นที่51นะครับ กับ56นะครับ ฮานอยกาชาดนะครับเน้นที่51กับ56นะครับ ต่อมามาดูรอบฮานอยเฉพาะกิจนะครับ วิ่งรูดในรอบเฉพาะกิจนี้ออกในเวลาเดียวกันกับกาชาดนะครับ 16:30 น.จะทราบผลนะครับ วิ่งรูด เฉพาะกิจ ให้วิ่งรูดที่ 5 เช่นเคยนะครับ วิ่งรูดตัวเดียวกันนะครับ จะประกบคู่กันนะครับ วางไว้ที่ 35 37 57นะครับ นี่คือรอบฮานอยเฉพาะกิจนะครับ35 57 37โดยจะวาง ชุดเน้นให้ที่2คู่นี้นะครับ2คู่นี้นะครับ ต่อ มาดูฮานอยรอบพิเศษกันนะครับออกในเวลา 17:30 น.ทราบผลนะครับ วิ่งรูด ฮานอยพิเศษนี้ให้วิ่งรูดที่2นะครับวิ่งรูดที่2จับประกบคู่ วันนี้ให้ระวังที่เลขเบิ้ลนะครับ11 12รอสักครู่นะครับเดี๋ยวพ่อครูเช็คสูตรเช็คแม่สูตรก่อนนะครับ4 5 6 7 8 9 0 1 2ในรอบพิเศษ7 8 2 3 7 8 2 3 13แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ23นะครับ อาจจะมาพี่น้องนะครับวันนี้ อาจจะมาเลขพี่เลขน้องไม่รอบใดก็รอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็จะมาดู ในชุดที่ วางเด่นในรอบพิเศษก็คือ12นะครับ และระวังติดเบิ้ลไว้ด้วยนะครับอาจจะเบิ้ลได้นะครับ ในรอบนี้อาจจะเบิ้ลได้นะครับ11นะครับ ต่อมาก็มาดูฮานอยรอบ มาดูฮานอยของ รอบ พิเศษปกตินะครับฮานอยรอบปกติ ฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้ให้ เน้นย้ำ ตัววิ่งตัวรูดที่ นะครับเน้นย้ำตัววิ่งตัวรูดที่ เลข ปกติ วิ่งรูดนะครับ วิ่งรูดที่ตัวเดียวครับตัวนี้นะครับ วิ่งรูดที่8ปกติให้วิ่งรูดที่8 83 89 93นะครับ83 89 93นะครับ ต่อมามาดูฮานอยรอบ VIP นะครับ VIP ปิดท้าย รอบฮานอยมาตรฐานนะครับฮานอยรอบมาตรฐาน จะมาปิดอยู่ที่รอบ VIP นะครับออกในเวลา 19.30 น.หรือ 1 ทุ่มครึ่งนะครับ VIP อันนี้ นะครับก็ต้องเร่งรีบสักหน่อยหนึ่งเพราะว่า พนักงานกำลังจะ เข้าสู่ที่ทำงานนะครับวิ่งรูด รอบ VIP ให้วิ่งรูดที่ วันนี้ไล่ล่าวิ่งรูดตัวเดียวที่5เป็นตัวนำเด่นนะครับวิ่งรูดที่5จับประกบคู่ให้ก็52 54 42นะครับ โดยให้เน้นที่ตัวนี้ครับ เน้นที่ตัวนี้นะครับ มาดู ฮานอย สูตรสุดท้ายนะครับสูตรฮานอยกาชาดนะครับออกในเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับ ฮานอยกาชาดเอ้ยฮานอยพัฒนานะครับฮานอยพัฒนาขออภัยด้วยนะครับ ฮานอยพัฒนา นอยพัฒนานะครับออกในเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับฮานอยพัฒนาวันนี้จะวางเลขเด่นเลขเน้นวิ่งรูดไว้ที่ วิ่ง รูด ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ0นะครับ จะประกบคู่กันก็คือ70 77อาจจะเบิ้ลได้นะครับ70 77 05 06 01 05 06กัน10นะครับ มี10นะครับ นี่คือฮานอย ทั้งหมด ในวันนี้นะครับ ฮานอยทั้งหมดในวันนี้นะครับก็จะมาที่ประมาณนี้นะครับ
พี่บ้านเลขที่171อ่ะ ข้างในใช่ไหม
ส่งอะไร
พัสดุ
มีของใคร ชื่อผู้รับ ให้ป้อม ด้านหน้าเขารับเลย
ได้
เลื่อนเข้าไปแล้วก็มาออกมากลับรถตรงนี้เลยนะครับ พอดีมีพนักงานมาส่งของนะครับ ต้องขออภัยสักนิดหนึ่งนะครับ
หน้าป้อมหน้า นายจะออกนะคุณจะออกนะรู้นาย
นะครับ เร่งรีบเลยนะครับวันนี้15 12 35 25นะครับ57นะครับ นี่คือฮานอยสูตรเด็ดๆวันนี้นะครับ จะลงแบบเร่งรีบเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนายออกแล้วนะครับวันนี้ก็ ให้สมาชิก FC ทุกท่านนำข้อมูลไปเลือกใช้ ตามความชื่นชอบก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นฮานอย ที่ไม่ได้ลงมาเสียเป็นเวลานานนะครับสูตรแถวด้านบนนะครับ ให้เลือก ช่องใดช่องหนึ่งนะครับเพราะว่าคัดแต่ละรอบลงมาวางไว้ในด้านล่างแล้วนะครับ คัดแต่ละรอบมาลงไว้ด้านล่างแล้วนะครับ เอาตามนี้ก่อนนะครับ เอาตามนี้ก่อนนะครับโชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับขอกำลังแรงใจกับทุกคนทุกท่านโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับโชคดีสวัสดีนะครับจากช่องพ่อครูค้ำคูนพารวย Channel